จับกล้องให้หน่อย จับไว้เฉยๆอย่างนี้แหละให้นอนอย่างนี้แหละอย่าไปโดนปุ่มมันตรงนี้สองปุ่มอย่างนี้จับไว้ เดี๋ยวจะตัดให้ดูมาไกลๆซ้ำนี่แหละ เขาเรียกลงทรงกลาง ทรงเดิมนี่เป็นทรงมันเร็ดนี่เดี๋ยวหันดูรอบเลยครับ นี่มันเร็ดแต่จะตัดรองทรงกลาง ขึ้นด้านข้างก่อนดูนะครับ มาใกล้ๆนี่แหละอย่างนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะหมุนเก้าอี้ไปให้ นี่วิธีตัดเขาจะหงายฟันหวี45องศา นี่ เอาสันหวีแนบติดใบหู หงายฟันหวี40หงายฟันหวี45อย่างนี้เฉียงตัดลำตัว45ปึ๊บนี่ดูนะครับช่างอ้อนตัดง่ายๆนิดเดียวเป็นรองทรงไม่สูงไม่ต่ำนะครับพอดีพอดี ให้ดูด้านหลังทีนี้ปึ๊บ ให้ดูข้างๆมานิดนึงอย่างนี้ ดูวิธีดึงผมลงมาตัด ปึ๊บ มาใกล้ๆก็ได้นะ ตัวนี้มันไม่คมก็เอาตัวนี้ ตัวไร้สาย หรือว่ามันเกี่ยวกับผมก็ไม่รู้นะ เกี่ยวกับผม
ผมหนา
ผมมันหนาแล้วก็ไม่สระผมมา8 วันแล้ว อันนี้ช่างพูดเองนะครับไม่เกี่ยวกับคนตัด ค่อยๆตัดอย่างนี้ เอาเหนือริมใบหูนี่อย่างนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นรองทรง ดูด้านหลังนะครับ อย่างนั้นแหละยืนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะหันให้ดูชัดๆเลย โอ้มันเพิ่งสระผมมา ผมมันเปียกน้ำอยู่ เฉียงหวีตัดลำตัว45องศาหงายหวี45องศาฟันหวีจิกลง มันก็จะเป็นรองทรงแล้วครับเนี่ย แล้วเราก็ดูข้างหลังนะครับเนี่ย ถ้าอยากให้ทุยฝั่งนี้ก็ดึงมานี้ฝั่งนี้ก็ดึงมานี้ แล้วผมก็จะทุย ดูนะครับ ต้องค่อยๆตัดอย่างนี้คือมันหน้าร้อนผมมันเป็นเหงื่อ เอาประมาณสักแค่10 นาทีก็พอนะ ประมาณนั้นถ้ายังไม่ถึงก็ถ่ายไปก่อน ครับ หงายฟันหวีขึ้นแล้วก็ทำอย่างนี้ มันก็จะเป็นรองทรงแล้วเนี่ย ปึ๊บ เริ่มละเริ่มเป็นรองทรงผมออกเยอะเลยเห็นไหม เราดูฝั่งขวาทีนี้ หางคิ้วติ่งหู มาใกล้เลยก็ได้ไม่ต้องไกลมันจะเห็นได้ชัด ถ้าอยู่ไกลมันจะไม่ค่อยชัด การคำนวณผมนี่เราเอาหางคิ้วเป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าสูงกว่าหางคิ้วมันจะเป็นหน้าม้าเราเอาอยู่ใต้คิ้วนิดนึง อยู่ใต้คิ้วนิดนึง ครับนี่แล้วตรงข้างนี้เราก็จะแข่งอย่างนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บมันจะเข้ารองทรงแล้ว เดี๋ยวเอาตัวเก็บมาเก็บทีหลังขาวนวลกลมกลืนดูด้านหลังอีกรอบนึงนะครับ นี่ตั้งหวีอย่างนี้เฉียงหวีอย่างนี้หงายฟันหวี45 25อย่างนี้คือหงายฟันหวีคือหงายอย่างนี้ ถ้ามีคนถ่ายให้อย่างนี้มันตัดได้สวยอยู่ เห็นไหมครับเราดูข้างหลังทีนี้ตรงนี้เป็นรองทรงเราก็หงายฟันหวีอย่างนี้ เราก็ทำแบบให้ครับปึ๊บ ปึ๊บเป็นรองทรง ขึ้นแบบอย่างนี้ ขึ้นแบบอย่างนี้ คว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนลง แล้วก็ขึ้นแบบผม แล้วเราก็หงายออกมันก็เป็นรองทรงส่วนล่างนี้เราก็กันออก นี่ทำแบบมัน เฉียง45 องศาตัดกับใบหูอย่างนี้มันจะได้ฉากพอดี แล้วตรงนี้ก็ตะแคงจับหูดึงแล้วก็ทำงี้ ปึ๊บ ให้ดูชัดๆอย่างนี้ มาตรงนี้เราก็ปึ๊บ ควงอ้อมหูมา ปึ๊บ นี่แหละครับ ให้อยู่เหนือริมใบหูนิดเดียว เดี๋ยวขาวนวลกลมกลืนมันเอาอีกตัวหนึ่งมา มันก็จะเป็นรองทรงพอดีดูนะครับ ทีนี้เราตรงนี้มันหนาเรายกขึ้นอย่างนี้ดูนะครับปึ๊บ ยกขึ้นนิดนึงมันจะเข้าทรง ยกหวีขึ้น25 องศาอย่างนี้ หงายฟันออกทีนี้เราจะทำจอนให้นวลเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนเป็นเอาตัวปรับ3 กิก ตัวนี้ปรับได้3 กิก เราจะให้มันเป็นรองทรงเราก็ทำอย่างนี้ดูเอามาใกล้ๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นเป็นรองทรงแล้วข้างหน้าเดี๋ยวเราตัดผมมา ให้ดูชัดๆนะ ตรงนี้ก็ตะแคงออกมานิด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  นี่เราก็มาดูข้างหลัง ดูข้างหลังอืดอืดอืดตรงนี้ผมอยากสูกเราซอยปลานิดนึง ไปดูข้างหลังอีกนิดนึง ฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บ พวกขนอ่อนนี่เราก็เก็บออก แล้วก็ดูข้างๆตรงนี้ พอครบ10 นาทีแล้วก็ตัดเลยนะคัดเลย ช่างอ้อนเป็นคนดีเนาะหน้าดีหน้าหล่อเนาะ แล้วก็ดูแล้วหน้าใสแจ๋วเลยหน้าใสไปเมนเนาะ <laughs> อันนี้ก็ตลกนิดหน่อยนะครับช่างอ้อนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยช่างอ้อนที่เราบ้าๆหรอกเนาะ พูดมากเกินไปอะไรอย่างนี้นี่เรามาดูข้างหน้านะครับทีนี้ ให้ดูหน้านิดนึงคนหล่อครับนะ แล้วก็ทำให้ได้ฉากอย่างนี้ปึ๊บ คิดว่าจะมีแฟนคนที่ต่อไปอีกไหม ไม่มี ไม่มีเนาะ แล้วคนที่มีแล้วทำไมถึงเอาไปทิ้งล่ะ <laughs> เข้าใจหยอกล้อได้ไม่เป็นไรดอกช่างอ้อนเขาพูดหยอกล้อได้ แฟนคือคนรู้ใจ ไอ้ที่ทิ้งไปเพราะเขาไปซื้อกับข้าวกลับมาเราก็กินข้าวร่วมกันเหมือนเดิมแค่นี้แหละครับ คอนเทนต์ของช่างอ้อนก็มีแค่นี้แหละ ดูหน้าชัดๆเลยเยอะมีแฟนแล้วเนาะ มียัง ไงนั่นแหละต้องบอกเขาไปตรงๆใครห้ามมาจีบบอกตรง ตอนนี้มือกล้องก็คือของผมเองว่างี้เนาะ หรือยังไง นี่เห็นไหมสวยเลยทีนี้ นี่แหละครับช่างอ้อนครับสวัสดีครับกดปิดเลยครับ